สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะแล้วมื้อนี้พอกับยายนวลค่ะ ช่องสองยายหลานพาทำพาเที่ยวนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลานไม่อยู่ค่ะอยู่แต่คุณตากับคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะมื้อนี้มาค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ ยายนวลสิมาพาผสมเกสรให้ฟักทองเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นยังไงค่ะมันสิติดบ่ค่ะ เพราะว่าฟักทองของเฮามันบ่มีโต ตัวผู้เนาะค่ะเนาะมีแต่ตัวแม่เพราะฉะนั้นไปเบิ่งนำกันค่ะ ว่าเฮ็ดแบบใดค่ะ กดอันดับแรก เฮากับน้ำฟักทองตัวผู้เนาะค่ะเนาะพอดีฟักทองเฮามีแต่ตัวแม่ค่ะ อันนี้คือฟักทองตัวแม่เนาะค่ะเนาะดอกตัวเมียนะคะ เราก็จะเอาดอกตัวผู้แบบนี้ค่ะพี่น้องจ้ามาผสมเกสรให้เขาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ ว่าเฮ็ดแบบใดค่ะพี่น้องจ้าเอ้า คุณป้าก็จะเป็นคนทำให้นะคะเบิ่งดูค่ะพี่น้องจ้า ผสมช่วงไหน ช่วง3 โมงกว่าๆนี่แหละค่ะพี่น้องจ้าแต่ถ้าเรามีผึ้งมันก็ไม่มีปัญหานะคะ ปัญหาตอนนี้ของ ยายนวลก็คือว่า เราไม่มีดอกตัวผู้เลยใน แปลงฟักทองเฮาเนาะค่ะเนาะฟักทองเฮา
โอ้โหบ่ทันได้บาน
ดอกตัวผู้บ่ทันได้บาน มันบ่ทันได้มีเพิงบ่สามารถนำผสมนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ยายนวลก็เลยได้ดอกตัวผู้มาจากทางอื่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งนำกันค่ะ มันมีสองดอกค่ะพี่น้องจ๋ายายนวลกะเลยให้คุณป้าจัดให้ค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งนะคะ
เข้ามา
ขอโทษเบิ่งนะคะจัดการเลยค่ะคุณป้า เฮ็ดแบบนี้แล้วค่ะพี่น้อง ก็สิผสมแบบนี้เนาะค่ะเนาะผสมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเกสรตัวผู้ต้องมีด้วยค่ะพี่น้องรอให้เขาติดเองเป็นไปไม่ได้นะคะ เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเขาที่เขาติดเองเพราะว่า
ว่า มันต้องเก็บไว้หน่อยนี่
อย่างค่ะพี่น้องถ้าดอกตัวผู้บาน น้องผึ้งก็จะเป็นตัวนำ ผสมเชื่อให้เนาะค่ะเนาะผสมเกสรให้เองโดยธรรมชาติ แต่ว่าของเราเนี่ยก็คือว่าของเฮาตัวผู้บ่ทันได้บานค่ะพี่น้องจ้าตัวผู้บ่ทันได้บานกับประมาณว่าของก็ตุ้มๆเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฟักทองบานมาสองดอกยายนวลเสียดายค่ะพี่น้องจ๋ายายนวลก็เลยต้องใส่วิธีนี้ไอ้ที่เห็นนี่ก็ใช้วิธีการผสมให้นะคะ แล้วก็จะมีอีกลูกนึงค่ะพี่น้องจ๋าไปเอาไปหามาคือกันค่ะพี่น้องมาหูคือกันเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยัง ปลูกฟักทองคือมีแต่ดอกตัวแม่แท้พี่น้องจ้าดอกตัวผู้กับว่าใครมีนั่นอันนั้นหน่วยหนึ่งคือกันค่ะพี่น้อง อันนั้นก็ใช้วิธีการผสมเหมือนกันนะคะ ใช้วิธีการเอาดอกตัวผู้มาผสมให้ ดอกตัวเมียนะคะ เป็นการผสมเกสรแบบ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ธรรมชาติปานใดเพราะว่าบ่มีน้องเพิง ไอผสมให้เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ วิธีการผสม เกสรให้ดอกฟักทองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าดอกแนวอื่นยายนวลยังบ่ฮู้ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆที่ทำแล้วได้ผลผลิตก็คือดอกฟักทองค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะวิธีการผสมเกสร ให้ดอกฟักทองเนาะค่ะเนาะง่ายๆ สไตล์ยายนวลสองย่าหลานกับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปีที่แล้วได้หลายค่ะพี่น้องพี่น้องอาจสิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายนวลถ่ายรูปลงอยู่เนาะค่ะเนาะเอาลงให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงให้เบิ่งตอนที่ผสมเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองย่าหลานนะคะ ขอบคุณค่ะพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปด้วย ฟักทองสวยๆค่ะสวัสดี